สระน้ำ
มันมาติดก่อน ประมาณเท่าไหร่ สามบ่ แม่ หาลวดไหมหาลวดไหมเพิ่นมัดนี่ได้
กลางไปเลย
ไปไปเบิ่งลวดด้วยเปิดเบิ่งห้านลวดเพิ่นอยากเพิ่นอยากได้ลวด
มันอยากได้ลวดมันบ่แข็งแรงครับ ลวดผูกเล็กนะ
ลวด
ไปคิวไว้ เอามาเอาเดินไป
เอาพิมพ์ในสายไฟในหันไปตัดเอามันมีอยู่ข้างในน่ะ ลวดน่ะเห็นพอมันเกี่ยวจนนั่นน่ะ
มันอยู่มาทางไหนมันอยู่แถวไหน
จักบางคนน่ะว่าเห็นเห็นมันคานมาจากหนองมาลงผมก็มี เขาเห็นน่ะ แต่นี่เลย ก็คิด
ก็นอนดินนั่นแหละ
อากาศดินอยู่หันน่ะยืดไปยืดมาหั่นล่ะ
ห้องที่ไหนนี่
ก็ก็เลยบอกลูกชายมาลูกชายก็เลยโทรหา เอาตะไคร้มาดัก มันมาติดตะไคร้ แล้วก็เอิ้นกู้ภัยมาเอา ผมก็เรียกเขาก็เฮ็ดไว้ประมาณบ่ถึงสิบมื้อเนี่ย
ตะไคร้
ครับ
เฮ็ดกันไว้
เฮ็ดกันไว้น่ะ
บ่ฮอดสิบมื้อ